สวัสดีครับสาระดีที่ไร่มาตังคะ เพื่อนๆครับในช่วงแรกที่ผมนำทุเรียนมาปลูกใหม่ๆในพื้นที่ต่างถิ่น ด้วยความที่เรายังไม่มีประสบการณ์ด้านการดูแลรักษา การวิเคราะห์โรค นะครับ ทำให้ต้นทุเรียนของผม หยุดการเจริญเติบโตในช่วงปีที่2นะครับ พอเข้าไปสังเกต ต้นที่แสดงอาการความผิดปกติหยุดการเจริญเติบโตพบว่า เป็นโรคนะครับ เป็นโรคไฟทอปธอร่า ที่เกิด เหนือพื้นดินขึ้นมาโรคไฟทอปธอร่านี่ก็สามารถเป็น ได้ทั้งใต้ดินและบนดิน นะครับ ด้วยความที่เรายังวิเคราะห์โรคไม่ออก ดูอาการความผิดปกติ ไม่เป็น ทำให้ทุเรียน ในชุดแรกปลูกไป30ต้นเป็นไป15ต้น ลักษณะก็จะ เป็นไปซีกหนึ่งนะครับ15ต้นนี้รอดตายมา รักษาทันนะครับ ส่วนสาเหตุนะครับที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นเกี่ยวกับน้ำ และการวางระบบน้ำนะครับในช่วงแรก เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะมารีวิว นะครับสาเหตุที่ทำให้เป็นโรคนี้ นะครับ ส่วนวันนี้ผมจะพามาดู โรคไฟทอปธอร่าที่เกิด เหนือพื้นดินขึ้นมา ส่วนที่ เป็นใต้ดินเราสังเกตอาการไม่ค่อยออกครับ นอกจากเราจะดูที่ อาการของใบทุเรียน การแตกยอด วันนี้ก็จะพามาดู โรคที่เป็น เหนือพื้นดินขึ้นมาตามกิ่ง ซึ่งจะสังเกตได้ง่าย การสังเกตโรคนะครับต้องเดินมาดูตอนเช้าๆ ช่วงที่ยังมีน้ำค้างอยู่ ถ้าสายไปก็จะสังเกตไม่ค่อยออกไม่ค่อยเห็นนะครับ อย่างต้นนี้ ครับ เป็นโรคไฟทอปธอร่านะครับ ลักษณะจะเป็นจุดฉ่ำน้ำ มีน้ำเยิ้มออกมา ตอนสายเราจะไม่ค่อยเห็นแผลนะครับ ต้องมาดูตอนเช้าๆ กิ่งนี้รักษานะครับ กิ่งนี้เพิ่งเป็น วิธีการรักษานะครับก็ใช้มีด คว้านตรงที่เป็นโรคนี้ออก ส่วนเปลือกที่คว้านออก ก็หาอะไรมารองนะครับ เอาไปทิ้งเอาไปเผา เพราะว่าเชื้ออาจจะแพร่กระจายลง สู่ระบบรากได้ พอคว้านเสร็จนะครับ จนถึงเนื้อไม้จน เห็นแผลชัดเจน เห็นโรคชัดเจน ก็ใช้ยาทาครับ ผมใช้ ที่สวนเนี่ยผมใช้3อย่างรวมกันนะครับ ก็คือมี ปูนขาว มีเมทาแล็กซิล แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องที่เราใช้แล้ว ที่เห็นเป็นดำๆนี่ก็ เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ มาผสมกัน ทำให้แบบข้นๆหน่อยนึงนะครับ แล้วก็มาทา สูตรนี้ผมใช้แล้วหายจริงครับ เนี่ยต้นนี้ก็เป็นไปซีกหนึ่ง ก็รักษาทัน นะครับ นี่ครับต้นนี้ก็ผ่านการรักษาผ่านการเป็นโรคมาแล้ว เกือบตายเหมือนกันนะครับ แต่ละกิ่งแต่ละต้น ต้องเป็นโรคไฟทอปธอร่านะครับ เราต้องเข้าไปสังเกตตอนเช้า ถ้าเราปล่อยปละละเลยนะครับ แผลก็จะลุกลาม จนทำให้ต้นทุเรียนของเราตายได้หรือ กว่าจะเจริญเติบโตก็ช้าไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ